ค่ะมากินข้าวกันค่ะ วันนี้กินข้าวง่ายๆนะคะ กินข้าวนะคะ ผัดหมูค่ะพริกหมูนะคะ กับดอกแคร นี่ดอกแครนี่นะคะ วิตามินดีมากเลยนะคะ ไม่ได้เอานั่นนะคะ มาแบบนี้ซื้อมานะคะ รู้กินอะไรเนาะกินง่ายๆเนี่ย เนี่ยกินแบบ บ้านๆค่ะ เอาดอกแครไปต้มเอาไว้นะคะ ต้มแล้วเรามากิน ก็อร่อยดีนะคะคิดกินนี่นะคะ มันนิ่มๆ กินแบบง่ายที่สุดสำหรับเรา มีหมูนะคะ แล้วก็ใช้ดอกแคร เราก็ต้มแล้วมากินกับนี่ค่ะ กินกับผัด พริกนะคะ ผัดพริกหมูนะคะ ก็อร่อยอีกแบบนึง ไม่เอาอะไรออกนะคะ แบบนี้นะคะ ที่ผมขมมันไม่ขมนะค่ะ กินเข้าไปนะคะ ไม่ขมเลยนะคะ เนี่ยดอกแคร อร่อยด้วย คลุกไปคลุกไปนะคะ กินแบบง่ายๆ ขอให้มีผักหน่อยต้ม เห็นป้าเขามาขายนะคะ แก่แล้วนะคะ ใส่กันอยู่กลางทางก็เลยซื้อมาสองถุงถุงละสิบบาท แกก็หาบขายอยู่ข้างนอกอะนะคะ เราก็ซื้อแก ซื้อแกค่ะ อืม ไม่ขมหรอกค่ะ เขาว่าไอ้ เล็กๆอะ ยังเล็กเลยนะคะ ดอกแคร วิตามินดีมากนะคะ ดอกแครเนี่ย อร่อยอร่อยค่ะ ค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคลิปคลิปไม่ยาวนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะนี่ค่ะ ดอกแคจ้า